ก็สวัสดีครับ ท่านผู้ชม ก็พาท่านผู้ชมมารีวิวเบิ่งตลาด นัดบ้านหนองไฮ ตลาดวันอาทิตย์นะครับ ถึงเศรษฐกิจจะดีบ่ดีคนก็ต้อง หลั่งไหลมาอย่างสิล่ะครับอันนี้ถ้ามันล้น ด้านซ้ายมือนี่มันล้นตลาดครับ ถ้ามาเบิ่งทางด้านขวามือ รถจอดหลายนะครับเนาะ ครับ
ผู้สาวงามๆนั่นนะ
ก็สิพา พี่น้อง FC เลาะเบิง ในตลาดว่ามันขายหยังครับ ของสินค้าส่วนใหญ่ก็มาจาก ทางอื่นนะครับปลูกก็มีบ่ปลูกก็มี เนาะ อันนี้ก็ปิ้งปลา ปิ้งปลาปิ้ง อันนี้ก็ขายของอาหาร คงจะเป็นอาหารทะเลมั้ง อันนี้เนาะครับเนาะ มีเงินบ่มีเงินก็ต้องมาเนาะเพราะว่าบ่มีหม้องหากินนะครับ ต้องออกมาซื้อ ต้องออกมาจ่ายตลาด บ่ว่าคนรวยคนจน ต้องออกมาซื้อเพราะว่าไปหากินบ่ได้ หาตามไร่ตามนาตามห้วยตามหนองบ่มีแล้วนะครับ ต้องมาหาตามตลาด อยากหยังก็ต้อง มาซื้อตามตลาดนะครับ แม่ค้าขายขนม เนาะอันนี้ก็ขายเครื่อง สำอางอันนี้ ขายลอตเตอรี่ ที่พึ่งของคนจน <coughs> อันนี้ก็เป็นเสื้อผ้า นะครับ สำหรับ ใส่กันหนาว แม่ใหญ่นี่มีแต่ของมาจากบ้านเฮา จากห้วยจากคลองปลูกเอาเอง บักบวบเราคนขยัน20 บาทแล้ววะ เครื่องสำอาง นี่เห็ดปลูกเห็ดญี่ปุ่น ปลูกเอาเองเนาะ อ๋อ อันนี้ก็ปลูกเอาเอง ปลอดสารพิษปลอดสารพิษเนาะ
ไปได้ใส่มันจะใส่อีก
อันนี้ตัวดีตัวดี อันนี้เพิ่นเอิ้นอีพุ่มพวง
ฮะ
อันนี้เพิ่นเอิ้นรถอีพุ่มพวง
เออ
<laughs> เห็นพุ่มพวงแม่ยายดวงเห็นพุ่มพวงข่อยบ่
เออ
<laughs> ตื่นเช้ามาข่อยถามหาแต่พุ่มพวง
เออ
แม่ยายดวงเห็นพุ่มพวงข่อยบ่
พวงอยู่นี่แหละ
เออพุ่มพวงไม่มาข่อยก็แทบขาดใจ พุ่มพวงอยู่ไสมาขายปลาทูให้ข่อยแน่ อันนี้ก็เป็นผักปลอดสารพิษปลูกเองในสวนบ่ได้ซื้อมา อันนี้พ่อใหญ่คำแหวน คำแหวนแอวหวานผู้ประสานเสียงแคน เพิ่นแกะสลักมีฝีมือ ใส่ละสร้าง